สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นี่ก็จะมาเล่นเกม เออ เกมอะไรไม่รู้เลย ห้าทุ่มแล้วครับ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วทุกคน สวัสดีเพื่อน โอเคฮะผมยังผมยังไม่ได้ทำคลิปนะแต่ผมไปปลดล็อกกะลามะพร้าวมาแล้ว ใช่กะลาเปล่าวะ เออผมไม่รู้อะ ไป เอ้า คุณผู้ชม คลิปผม ลอยได้ เพราะอะไร โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปแปลแทนที่หลังกัน ไปที่มันเลื่อน ตรงไหนดีทุกคน เสียงโคตรดัง ฟรีแอดมินอยู่ไหน ทุกคนเขาลบฟรีแอดมินไปแล้ว เขาลบฟรีแอดมินไปยัง ทุกคนทุกคน ทุกคนเขาเขาลบฟรีแอดมินไปแล้ว เอาใหม่ มา